สองก็คือผลของมัน เรื่องรูปแบบก็คือการทำทานก็ตามทำบุญก็ตามทำกับวัดก็ตามไม่ทำแบบไหนดี ตอบคำตอบผมก็คือการปฏิบัติธรรมแต่ต้องเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมคืออะไร
อ่า
การปฏิบัติธรรมไม่ได้แปลว่าคุณต้องเข้าวัด ห้า วัน เจ็ด วัน นุ่งขาวห่มขาวโกนหัวหรือนั่งสมาธิไม่ใช่นะปฏิบัติธรรมแปลว่าเอาธรรมะคือธรรมะคือธรรมชาติ เอามาปฏิบัติ
ซึ่งจริงๆมันเกิดขึ้นได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
เมื่อไหร่ก็ได้ครับ เราเข้าใจความเป็นจริงตามธรรมชาติแล้วเอามาปฏิบัติดิ
อืม
เออเอามารู้เห็นตามความเป็นจริง โกรธต้องทำยังไงวะก็รู้สิอยากรวยต้องทำไงก็รู้สินั่นคือการปฏิบัติธรรม
อืม อืม อืม
ดีที่สุดละแต่มันมีอันนึงครับที่พี่วูดดี้ไม่ต้องคิดเลยเขาเรียกว่าสังฆทาน สังฆทานไม่ได้แปลว่าถังนะครับ
เออที่แบบมีพวกยาสีฟงยาสีฟันไม่ใช่
อืม ไม่ใช่นะ แล้วก็กลงกลวงนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ห่อสวยๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ของหมดอายุ
อ่าสังฆทานน่ะมันแปลว่าการให้แล้วเกิดประโยชน์กับคนหมู่มาก
อืม
สิ่งนั้นประเสริฐกับให้กับพระพุทธเจ้าอีก เพราะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้าให้แล้วเกิดประโยชน์คนหมู่มาก เกิดประโยชน์กับหมาแมวหมู่มาก
อืม
เกิดประโยชน์กับคนเจ็บไข้ได้ป่วยหมู่มาก
อืม
อันนี้ work ให้เลย ไม่ต้องคิดด้วยเขาเป็นใคร
พูดถึงคำว่าภาวนาหน่อยคำเนี้ยความหมายบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าเพราะภาษาอังกฤษมันคือเราเข้าใจว่า meditation เพราะว่าเขาบอกปฏิบัติภาวนาแล้วผมจะงงตลอดเลยแล้วไม่มีใครอธิบายให้ผมฟังได้แม้กระทั่งพระหมอบีภาวนา
ก็เนี่ยที่ผมแปลผมไม่ได้แปลเองนะ
ภาษาภาษาอังกฤษคือ
คือ develop ครับ
develop
แปลว่าพัฒนา
ภาวนาคือพัฒนา
ใช่ครับ แค่นั้น
เราเราเราภาวนาก็คือเราพัฒนาตัวเอง
เราพัฒนา
มีกี่มิติบ้างการภาวนา
ภาวนาคือมีสามอย่างกับย้อนกลับไปมีการภาวนาสามอย่างนะหนึ่งการพัฒนาพฤติกรรมเราเขาเรียกว่าศีลภาวนา
อืม อืม
ก็คือเรารู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด เราคงไม่ใช่แบบอยู่ดีเกลียดขี้หน้าแล้วเดินเข้าไปแทงถูกไหมฮะ
อืมอืม
อันนั้นคือมนุษย์ทั่วไปเขาก็ไม่ทำกันแต่เราทำได้ดีกว่านั้นนะก็พัฒนาต่อไปถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
จากการที่ไปแทงเขาเอ๊ะไม่แทงดีกว่าอ่ะพัฒนาได้อีกพูดจาดีๆกับเขา
ครับ
เฮ้ยก็ได้พัฒนาขึ้นไปได้อีกให้ข้อคิดเขาได้อีก หรือพัฒนาไปได้อีกว่าทำให้ตัวเองเนี่ยไม่โกรธเขาเป็นต้น
ครับ อืม
นั่นก็คือศีล
อ่า
ศีลภาวนา
ศีลภาวนาสอง
สองเรียกว่าจิตตภาวนา
จิตตภาวนา
พัฒนาใจเราเนี่ยแหละ
อ่า
รู้ว่าทำอะไรทำให้เราโกรธอ๋อมีเหตุปัจจัยอย่างนี้ทำให้เราโกรธเราจัดการเหตุปัจจัยไม่ได้จัดการความโกรธอะไรอย่างเงี้ยพิจารณารู้ว่าอันนี้ทำเราเกลียดอ่ะจัดการยังไงกับความเกลียดนั้น พัฒนาจิตใจเราอะอะไรมากระแทกเราด่าว่าเราอย่างเงี้ยเราพัฒนายังไงล่ะอาจจะเริ่มเบื้องต้นอาจจะพัฒนาด้วยความหน้าด้าน
อ่า
สักพักพัฒนาด้วยความเข้าใจ
อันนี้อันนี้เรียกว่า mind development
ก็ได้ครับอย่างนั้นก็ได้
อ่าซึ่งไม่ใช่ mindfulness
ไม่ใช่ครับ
เพราะ mindfulness มันคนละคนละเรื่องเลย
คนละมันก็เรียกว่าทุกอย่างมันต้องเชื่อมโยงกัน
เออ
ธรรมะที่ดีครับต้องเชื่อมโยงกัน
อืม
หลุดออกจากกันไม่ได้ถ้าคุณไม่รู้ตัวก่อนเนี่ยคุณจะไปปฏิบัติกับความโกรธก็ไม่เป็นไปไม่ได้ถูกไหมงั้นคุณต้องรู้ตัวก่อนว่า
อืมอืม เออ mindfulness ก็ต้องมาก่อน
รู้ว่าโกรธเนี่ย
เออ
เฮ้ยโกรธว่ะเฮ้ยโกรธแล้วเนี่ยโกรธมากเลยโกรธปี๊ดเลยก็ต้องรู้ถึงจะจัดการมันได้ถูกไหมอ่าเพราะนั้นเราพัฒนาจิตใจยังไงเนี่ยเขาเรียกว่าจิตตภาวนา
เออ โอเค
การทำ meditation อยู่ในหนึ่งในนั้น
และอันที่สาม
อันที่สามเขาเรียกว่าปัญญาภาวนาคือคำว่า wisdom
ครับ
การพัฒนารู้เห็นตามความเป็นจริงโดยที่ไม่ได้ใจเราไม่ได้ไปแทรกแซงไม่ได้ไปคาดหวังว่าต้องเป็นไปดังที่เราต้องการ
อืม
แต่เป็นไปตามความเป็นจริงเช่นความตายเป็นเรื่องจริงการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องจริง